สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเราในรายการ
Blue Hawaii Question and Answer ค่ะ
BlueHawaii Question and Answer
ผู้ชื่อรายการถูกสักทีนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะที่เดิมค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งนั่งนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็มาพบกับคำถามสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามที่หนึ่งนะคะ อยากรู้ใจใครในบลูฮาวาย
ผมเหรอ อยากรู้ใจพี่อ๋อยเนาะ
<laughs> อยากรู้ใจในการกระทำของนางใช่ไหมว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ใช่ เวลานั่งเล่นเกม นั่นแหละไม่ต้องพูด
ซี่อยากรู้ใจปีโป้ค่ะ แบบเวลา
หัวร้อน
นางหงุดหงิดแบบอยู่ดีๆก็หงุดหงิดใช่ไหมอยากรู้ว่าแบบตอนแรกอารมณ์ดีแล้วแบบใจคิดอะไรทำไมถึงแบบเปลี่ยนไปอีกคนนึงเลยอะ
เป็นไบโพล่าไง
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยที่ซี่แซวอะ ซี่ว่าต้องใช่แน่เลย
เหมือนพี่ซี่ค่ะ
เหมือนพี่ซี่
รู้สึกสำคัญมีแต่คนอยากรู้ใจ
มันแปลก
อย่าเสือกค่ะ
อ่ะต่อไป
พี่โป้ล่ะ
พี่โป้ยังไม่ตอบเลย
ไม่เห็นอยากรู้ใจใครเลย
พี่อ๋อย
ไม่เลือกแล้วกัน
เอาต้องเลือก
คำถามต่อไปค่ะ ถ้าให้เลือก มีพลังวิเศษระหว่างอ่านใจคนและรู้เหตุการณ์ในอนาคต
ผมรู้เหตุการณ์รู้เหตุการณ์
จะเลือกอะไรเพราะเหตุผล
เพราะว่าเราจะตายตอนไหนเราจะได้หนีทันไง
มึงหนีไม่ได้
แบบเอาแบบแก้ทันอ่ะ
ไม่เพราะจริงๆความตายมันเลี่ยงไม่ได้เว้ยถ้าเกิดมึงเลี่ยงจากตรงนี้ได้มึงก็ต้องไปตายข้างหน้าเหมือนเดิมเพราะแบบ
เมื่อจะหายใจไม่ออกแล้วมึงก็ตาย
ฟากฟ้ากำหนดมาแล้วอะไรแบบนี้
เว้ย
เป็นซี่ซี่ก็อยากรู้เหตุการณ์มากกว่าเพราะว่าแบบเผื่อแบบมีอะไรฉุกเฉินมาเราจะได้รู้แล้วก็แก้ไข
ผมเปลี่ยนได้ไหม
บางอย่างนะ
ผมเปลี่ยนได้ไหม
วิจัยอ่านใจก็อยาก
อ่านใจค่ะ สมมติปิโป้ยืนอยู่ต่อหน้าแบบว่าอีนี่แบบสวยจัง
เพื่ออะไรแทน
ปิโป้ล่ะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเดี๋ยว
งง เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อเดี๋ยวเบื่ออีนี่ยืนอยู่ต่อหน้าอีนี่สวยจังแล้วนางก็มา
ไปตัดออก
แทนเพื่ออะไร
ไปตัดออก
ก็อยากรู้อยากอ่านใจคนได้ค่ะเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันค่ะยืนอยู่ต่อหน้าแบบอีนี่มันคิดอะไรแบบว่าต่อหน้ามันมายิ้มให้เราอย่างนี้ในใจมันอาจจะแบบ
กูสวย
ด่าเราอยู่ก็ได้
อีดอกนี่
เนาะแล้วก็อยากอ่านใจคนที่เราแบบรู้สึกดีด้วยว่าแบบเขาคิดยังไงเราจะได้ รู้ว่าเราควรจะทำตัวยังไงเวลาอยู่กับเขาอย่างเงี้ย
รู้สึกร้อน
เนาะแบบบางทีเวลานี้เราทำตัวไม่ถูกแล้วทำอะไรแย่ๆไป
แต่ทำไมพี่โป้ทำเยอะคนเดียว
สวย ไม่จริงๆฉันก็ไม่ได้เยอะที่สุดป่ะวะแกก็ไปเปิดดูคลิปเก่าๆ
นี่
ฉันก็กระจายงาน
บ้าเงยเยอะสุด
บ้า
ฉันก็กระจายฉันว่าอีนี่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะเว้ยมันก็โดนเนบ่อยนะ
ไปดู ใครเยอะสุด
งานมันว่างบ่อยนะเอาจริงๆคือแต่ละคลิปที่มันเห็นฉันใช่ปะแกทุกคนลองคิดดูว่าถ้าอย่างคลิปแต่ละคลิปที่มันไม่มีเนี่ยใครจะเป็นคนเริ่มแบบ
ป่อเยอะสุด
ใครจะเป็นคนนำทางอะไรเงี้ยนี่ไม่ได้ว่าตัวเองดีนะแต่หมายถึงว่ามันก็ต้องมีคนนำทางว่าถึงจะตามกันไปได้อย่างนี้ก็มันก็ต้องให้สมกับตำแหน่งหัวเรือใหญ่บลูฮาวายไง
ต่อไปค่ะ ถ้าให้ปิโป้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิเอาใหม่ถ้าเป๊ปซี่กับออยตบกันเยี่ยมปิโป้จะทำอย่างไร
เลือกมาจริงๆเหรอเนี่ยพูดเล่นเหรอ
เลือกเป๊ปซี่ไง เป๊ปซี่ตัว
เดี๋ยวคือเขาถาม
จะทำยังไง
พี่โป้จะทำอะไรใช่ไหมพี่โป้จะทำยังไงใช่ไหม
เออเอาคำถามพี่โป้จะเลือกช่วยใครใช่ไหม ไม่ค่ะ <laughs> ตบกันให้ตายไปข้างเลยค่ะ
นั่น
พิกกี้แขนหักใช่ไหมคะ
ขาหัก
ด้วยค่ะ
ขอโทษนะขอโทษ
โทษนะโทษนะก็หายเร็วๆนะน้องกี้แฟนๆใครก็ได้มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องกี้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ
พิตตี้ใช่
แขนยังไม่หายดีขาหักแล้ว
ขอโทษ
อยากคอสเพลย์เป็นตัวอะไร
คอสเพลย์เป็นตัว
คนนั้นค่ะ
คันโคหน่วย
ผม โดเรมอน
โดเรมอน
คาเนกิ
แฮร์รี่พอตเตอร์ and นิวสคามันเดอร์ค่ะ
ผมจี้ก็ได้ครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์กับนิวสคามันเดอร์
ผมแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮอร์ไมโอนี่
ไม่
ถ้าเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตตัวเองได้จะเปลี่ยนเป็นเหมือนการ์ตูนหรือหนังเรื่องใด
อืม ผมจะเปลี่ยน เป็นโดเรมอนครับได้ผจญภัยเอ๊ะเป็นโนบิตะ
เยอะว่ะ โคนันก็อยาก
โง่
เออโง่
ไม่แต่มันก็ต้องโตขึ้นก็ต้องฉลาด
ไม่
มันโง่เหมือนเดิม
มันก็โง่จนโตเลย
แค่ได้แต่งงานกับชิซุกะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไอ้นี่ซี่ก็อยากเป็นโคนันแต่ไม่อยากตัวเด็กแต่ก็อยากเป็นโง่ฉลาดงั้นเป็นโคนันนั่นแหละ
เด็ก เด็ก
อยากเป็นคนท้องในเรื่อง Train to Busan ค่ะวิ่ง 4x100ได้
อยากท้อง
ท้องนะมึงกระโดดขึ้นรถไฟอ่ะโอ้ยยังขำอ่ะนี่ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ตูนก็อยากจะเลือกลาพันเซลค่ะว่าอยากมีผมยาวๆแล้วก็ได้ผัว
โอ้ โอ้ โอ้
ชะตาชีวิตเขาดีไงส่วนถ้าเป็นหนังก็อยากมีชะตาชีวิตแบบนิวสคามันเดอร์แล้วกันเนาะตามหาสัตว์วิเศษรอบโลก
ถือน้ำลายทุเรศ
มีตั๋วเครื่องบินไหมคะ
ทำไม
ตามหารอบโลก
ไม่มันนั่งเรือ มันนั่งเรือ
หรอ
เออสมัยนั้นยังไม่ถูก
เอาเถอะ
โอเค ผ่าน อยากเกิดเป็นคนประเทศอะไร
อะ
อยากเกิดเป็นคนประเทศอะไร
ผมเกาหลี
เกาหลี
เกาหลี
เกาหลีเกาหลีก็
อยากเกิดเป็นเกาหลีเหมือนกันแต่ว่าก็อยากเกิดเป็นไทยเว้ย
ขาว อืม
เออ
คนไทยโชคดีนะ
เออเกิดเป็นคนไทยอะโชคดีแล้วเออไทยเกาหลี
งั้นเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลี
ไทยเกาหลีแล้วกันเนาะ
เนาะเนาะ
มีวิธีพัฒนาตัวเองอย่างไร
ถามแพรเลยค่ะ
ถามแพ้เลยครับ
เป๊ปซี่แม่งอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นแหละ
ผมไม่เคย ดูแลตัวเอง
นี่ก็พัฒนานะพัฒนาลง
ผมไม่เคยพัฒนาตัวเองหน้าตาเหมือนเดิม
นี่
จริง
ขมิ้นค่ะ
ลองให้มันตัดผมเหมือนเดิม
ทุเล่อุ้ยเขียนคิ้ว
โอ้เ
ถ้าสมมุติว่า เพื่อนเรากำลังชอบคนคนหนึ่งอยู่ แล้วคนคนหนึ่งที่เพื่อนเราชอบเนี่ยเขาดันมาคุยกับเรา แล้วเราก็รู้สึกดี แต่เรารู้อยู่ไงว่าเพื่อนอ่ะชอบคนนี้ เราจะทำอย่างไรอ่ะถ้าเรารู้สึกดีนะ เอาแบบจากใจเราเลยอะ โอ้โหนั่งคิดปันคิดโจทย์คณิตศาสตร์
เออจริงมันจริงๆนะเว้ยแบบ
แก้สมการกันอยู่แล้วคะ
ปิโป้คือเราก็รู้สึกดีใช่ไหม
เธอจะมีใจไหมฉันรู้
แต่เพื่อนนะชอบก่อนเว้ย
อายกตัวอย่างอย่างสมมติกับซี่ชอบมิกแล้วมิกชอบพี่อย่างงี้
หุบปาก ก็ เฮ้ยเราต้องข่มใจตัวเองแล้วก็เพื่อนมาก่อน
เหมือนกัน
นี่เนาะ เอ๊ะ
แล้วเราต้องเสียสละครับ
เป็นคนเลวค่ะ เพื่อนนกเราก็คบเลย
อุ้ย
ใครดีใครได้
ใช่
โอ้โห
เอาเป็นว่าก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามที่ทุกๆคนถามกันเข้ามานะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรเม้นถามเข้ามาได้นะคะ ขอเป็นคำถามเด็ดๆนะคะ ไม่ใช่แบบอายุเท่าไหร่โรงเรียนอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่
ไปดูเลยค่ะ คลิปแนะนำตัวมีนะคะประวัติมีหมดเพจ BlueHawaii Music นะคะนี่ไลค์เลยจะได้รู้นะคะ จะได้ตามข่าวตามกิจกรรมนะคะ
ไม่รู้เลย
แล้วก็ IG ค่ะ เข้าไปดูรูปสวยๆหล่อๆจากพวกเราได้เลยนี่ IG กด follow ค่ะ follow
ไม่จริ
แล้วก็
หน้า
ง
แล้วก็ subscribe นะครับ
IG เดี๋ยว อย่าเพิ่ง IG แล้วก็มีทวิตด้วยเพิ่งไปเข้าละเพิ่งจำรหัสได้ follow เลยใครมีทวิต follow เลย สุดท้ายอย่าลืม
กด subscribe นะคะ
ตอนนี้ก็อวดแป๊บแสน sub แล้วจ้า ก็ยังไงก็อย่าลืมมาเป็นหนึ่งในแสน sub นะคะ เราก็รอดู
เนื้อย่าง
<laughs> ความสนุกจากพวกเราบลูฮาวายกัน เย้ บ๊ายบาย
เย้